สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำเมนูต้มพะโล้นะคะ พะโล้ขาหมูค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีหมูขาหมูหั่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้วค่ะ แล้วก็คือไข่ ไข่ต้ม แล้วก็น้ำตาล ตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ตัวปรุงรส น้ำปลา รสดี มีเครื่องพะโล้ ผักชี แล้วก็อันนี้ก็เครื่องพะโล้เหมือนกัน แต่แบบเป็น เป็นไม้ อันนี้ รากผักชี แล้วก็พริกไทย กระเทียม เกลือ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เราจะเอารากผักชีแล้วก็พริกไทย แล้วก็กระเทียมเอาไปโขลกรวมกัน นี่นะคะ เทลง พริกไทย รากผักชี
อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปใส่กระทะนะคะ เพื่อผัดนะคะ
เปิดเตา
เปิดเตานะคะ
น้ำมัน
ใส่น้ำมัน อันนี้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใช้ไฟกลาง เติมน้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป
น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะ
น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อผัด อืม กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้ว
เบาไฟอ่อน
พอใส่ลงไปแล้วก็ เบาไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่ง ให้เครื่องของเราเหลืองนะคะ ค่ะ ตอนนี้เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อไปเลยค่ะ
จะเอา น้ำเยอะ หน่อย
เติมน้ำนิดนึงนะคะ
น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ
หนึ่งช้อน สอง สองช้อนครึ่งประมาณ
ประมาณสองช้อนครึ่งนะคะ ถ้าพะโล้มันก็จะออกหวานหน่อยเนาะ ก็จะต้องเน้นน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็คน ให้น้ำตาล ให้น้ำตาลละลายนะคะ
เหลือ เหลือได้ที่
ค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะ
เค็มพะโล้
เครื่องพะโล้ลงไปนะคะ
เค็มผง จะมีกลิ่นหอม
แล้วก็คนต่อนะคะ
อ่าทีนี้ก็จะใส่น้ำลงไป
เติมน้ำลงไป โอ้ โอ้ <laughs> แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ สี สีเริ่มมา
น้ำหมู
นำหมูลงไปเลยนะคะ อ่า ใส่หมูลงไปเลยนะคะ
ประมาณสามกิโลหมู
โอ้ วันนี้สูตรคุณยายสำอางนะคะ ทำพะโล้ใส่กระทะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
ตอนนี้เราจะ
ค่ะ ตอนนี้หมูของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไป อันนี้เป็นเครื่องพะโล้นะคะ
น้ำตาล
น้ำตาลทรายค่ะ
ช้อน ประมาณสองช้อน
ใส่ข่าลงไปนะคะ
รสดี
ใส่รสดีลงไปนิดนึง
น้ำปลา
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ
สองช้อน
ใส่ลงไปเลย น้ำปลาสองช้อนนะคะ
อันนี้ผงชูรส ไอ
อันนี้ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปสองช้อนนะคะ
สองช้อน เกลือ
แล้วก็เกลือ ใส่เกลือลงไป
อีกหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้จะเติมน้ำลงไป
แล้วก็นี่เลย เติมน้ำได้เลย
แล้วก็เคี่ยวไว้สักประมาณ ชั่วโมง ถึงชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะปิดฝาเคี่ยวไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ค่ะ อ่ะ พอเติมน้ำลงไปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปิดฝาแล้วนะคะ อ่า โอเค ปิดฝาไว้แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนี้หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะ ยิ่งเคี่ยวนานเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะคะ พะโล้ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยเนาะ ค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด เปิดฝาออกนะคะ เพื่อช้อนฟอง เอาฟองออกนะคะ
ตุ๋นไว้ไฟอ่อน ไฟเบาๆอ่อน
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาแล้วตุนต่อนะคะ หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วเรามาดูกันต่อนะคะ ค่ะ อันนี้หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ โอ้ ได้แล้วนะคะ ได้ที่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยว้าว ค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยผักชีนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โห น่าทานมากเลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูวันนี้ ครัวยายสำอางกับต้มพะโล้นะคะ คลิปหน้านะคะ คุณยายสำอางจะเอาอะไรมาฝากเราดูนะคะ หรือว่าใครอยากจะให้คุณยายสำอางนำสูตรอะไรออกมาให้ดูนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้นะคะ ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ปิดคลิปแล้วนะคะ อร่อยแน่ต้องครัวยายสำอาง ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ